อะไรโอเลี้ยงหืม อิจฉาอะไรน้อง น่ะ อ่ะ พี่โอเลี้ยงก็ขึ้นมา น้องก็อยู่กับแม่น้องกลัวแล้วเนี่ย น้องกลัวแล้วเนี่ยเห็นไหม อะไร ขึ้นมาทำไม หนูโตแล้วลูก หนูต้องไปนอนข้างล่าง หนูโตแล้วนี่น้องยังเล็กอยู่เห็นไหมอิจฉาน้องละสิ อย่าทำน้องนะ เนี่ย หนูโตแล้วลูก หนูต้องสละตักของแม่ให้น้อง เอ๊ะยังไปตามน้องนะ หนูโตแล้วนะจะมานอนตักแม่ทำไม หนูโตแล้วค่ะ โอเลี้ยง อ่ะ ไม่ยอม โตแล้วยังจะมาแย่งตักหมาม้านอนอีกยังมาตักแย่งตักน้องนอนสิ น้องจะนอนไหนล่ะทีเนี้ย น้องตัวเล็กเนี่ยน้องจะนอนไหนล่ะเนี่ย ฮะ ให้น้องนอนด้วยได้ไหมอย่าจิกน้องนะ อย่าหันหน้ามามองอย่างนี้ ออกไป อย่ามาจิกน้องนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ฮะ หนูโตแล้ว หนูลงไปข้างล่างลูก อย่าทำน้องไม่ได้นะ อย่าทำน้อง โอเลี้ยง เออ ลงไปสิลูก น้องยังเล็กอยู่ หนูตัวโตแล้ว ได้เวลาที่ต้องเสียสละให้น้องแล้วลูก ให้น้องนอนตักแม่แทน หนูโตแล้วหนูต้องนอนอยู่ข้างล่างครับ หนูโตแล้วหนูอยู่ข้างล่าง โอเคไหม อย่ามาแย่งตักแม่สิลูกเห็นไหม น้องตัวเล็กให้น้องนอน ไม่ต้องมาขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว โอเลี้ยง ให้น้องนอน น้องยังเล็กอยู่เลย หนูโตแล้วเนาะ ให้น้องนอนก่อน หนูโตแล้ว อยู่บนตัก พี่อยู่ข้างล่าง <laughs> พี่โอเลี้ยง พี่เลี้ยงโตแล้ว พี่เลี้ยงต้องอยู่ข้างล่างนะ ส่วนข้างบนให้น้อง เสียสละให้น้องนะลูกนะ เสียสละให้น้องครับ ไม่ต้องมาชะเง้อ ไม่ต้องชะเง้อ หนูต้องอยู่ข้างล่าง อ่ะ อยู่ข้างล่างนั่นแหละไม่ต้องขึ้นมา เออ อยู่ที่ขาของแม่ข้างล่าง ส่วนน้องอยู่ตักข้างบนเนาะ น้องยังเล็กให้น้องขึ้นมาแทน หนูโตแล้วหนูอยู่ข้างล่างได้ โอเค เก่งมากลูก แบ่งกันนะลูกนะ เก่ง น้องอยู่บนตัก พี่อยู่ข้างล่างก็พอแล้ว เพราะพี่โตแล้วเนาะ โอเคนะครับ แบบนี้ค่อยน่ารักหน่อยนะลูกไปเลี้ยง โอเค หนูอยู่ข้างล่างนะ ดีแล้วลูก แบ่งกันนะ แบ่งสรรปันส่วน น้องอยู่บนตักนะ น้องตัวเล็ก พี่โตแล้วพี่ต้องอยู่ข้างล่างก็พอ โอเคไหม เนี่ย นอนทับขาแม่ก็สุขใจแล้วใช่ไหมลูก โอเคแล้วใช่ไหม ขอให้อยู่ใกล้แม่ใช่ไหมคะ อยู่ที่ขาของแม่เนาะ ส่วนน้องก็อยู่บนตักนะ น้องยังเล็กอยู่ ให้น้องอยู่บนตัก โอเคนะ ห้ามมาแย่งตักกันนะ โอเคไหม โอ้โอเลี้ยง อ๋อนอนนะลูกซุกคอ หนาวใช่ไหมลูก ต้องการไออุ่นจากแม่ โอ้โห แบบนี้นี่เอง ขอให้ได้ไออุ่นจากเท้าของแม่ก็โอเคแล้ว แล้วก็ซุกหัวนอน ส่วนน้องก็อยู่บนตัก น้องจะอุ่นกว่าเนาะใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่กอดนะลูกนา โอเคนะครับ คนเก่ง